อ่าสามขวดนะครับ
สามขวดนะครับ
นับตั้งแต่หกโมงครึ่งเป็นต้นไป
นี่นี่เพิ่งเพิ่งหกโมงครึ่ง <laughs> บ้านอยู่ไกล
อันนี้ไกลสุด
อันนี้ยูโซ่มาถึงคนที่สอง
อันนี้ ตอนนี้มาแต่ตีห้าเพราะว่าไม่เห็นเอกสารอยู่โรงเรียนไง เพราะว่าเรียนไอ้สอนพิเศษบัดนี้ยานไม่ได้ไปน้ำโม ยานไม่เครียด เครียดอีกแล้วก็เลยเอกสารมา
ทีนี้เราไปไหนกันพี่ตั้ม
บู วันนี้เราจะเดินทางไปทำบุญนะครับ วัดดอนขนุน นะครับอำเภอโพตากนะครับ อันนี้คือทีมงานหนองคายของเรานะครับ มีตัวตั้งนี่คือประธานกลุ่มนะครับ ใส่แว่นตาดำอยู่นะ
แสงมันแรง <laughs> แดดแรง
ไปติดติ๊กเกอร์ทั้งวันครับเมื่อวานเมื่อวานไปติดติ๊กเกอร์ทั้งวันนะครับ
คนขาว
มันจะเลียนแบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ แต่ไม่เหมือน บี เอ็ม
คนเสร็จอ้าวคิดได้ไงวะ
ติ๊กเกอร์เหมือน บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ
มาแดง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
นี่เป็นทริปแรกนะครับ ทริปแรกของรถยนต์ ของของรถยนต์ด้วยของหมาด้วยนะทริปแรก <laughs> ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับทริปรถยนต์นะ
ตาม ตาม อะไรเออเออ ผู้ชมไปนั่งแล้ว
เนี่ย เนี่ย
เออเอออยากไปเจ็บแล้วค่ะ คนใช่อยากไป
A few moments later.
ไม่ได้ไปไม่เคยไปเลย
ไอ้ต่ำมาจอดถ่ายรูป ทางขึ้นมาตอนโค้งลาย ไอ้บัวแล้วจอดที่ไหน
เยี่ยว
โอ้
รอแท้บีเอ็นเนี่ย ก็ดึงยางมันยังบนรถนะ ดึงยางนะ
ว่าเป็นว่าเป็นรถเพื่อนไป
จอดเที่ยวไป
เออ
ไปใส่ไปใส่
ครับ
ไปใส่
เมาเลยขี่ซาไหล ทางพอดีไหมพี่
อันนี้เขาจอดทำอะไรครับพี่
รอจอดรอขบวนครับเดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปทำบุญครับ
โอ้ ขบวนยาวเลยเสียงท่อแต่ละคันเนี่ยปั้นๆทั้งนั้นเลย
อย่าไปใกล้คันขาวนะครับ
<laughs>
แปรหมู
กินอะไรอ่ะ
มาม่า
เผ็ดไหม
มาม่าเผ็ด
อ๋อ เผ็ดไหม
แก้วน้ำ
อันนี้จะไปร้านกาแฟต่อป่ะ
ร้านกาแฟ นั่งเล่นร้านกาแฟ
อร่อยไหม
แต่ว่าตอนนี้เน็ตไม่มีเลย
อยู่ใส่ มันมีสัญญาณ
อยู่ อยู่ทาบอทาบอ ครับริมโขงทาบอ
อืม <laughs> ปากเพื่ออะไรอ่ะ อ๋อมีอินเทอร์เน็ตแล้ว โอ้
ตังตังมาเล่นลูก
โอ้โหแม่งภาพยังแตกอยู่เลย
<laughs>
นี่
ไป โอ้ <laughs> ไปเราจะไปไปร้านกาแฟต่อใช่ไหม
เราจะไปร้านกาแฟต่อครับ ท่าบ่อริเวอร์ไซด์
นี่ ไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยได้ไหม
อ่า
ขึ้นตรงไหน ก้าวขึ้นเลยเหรอ ขับได้ไหมนี่ขับไปไหม
โอ้โห ไปเลยวัยรุ่น
โอเค
แหม
ขับดีๆนะ
เท่ เท่จริงๆเลย
แต่เจงใกล้ๆเองนะนี่
<laughs>
อันนี้ขับลงไปนู่นเองเลยเหรอ
โอ้โห
จะจอดให้พี่ตรงตรงตรงลูกศรนี้แหละ โอเคครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องแม็ก
แม่ น้องแม็ก
อันนี้ขี่ลงไปข้างล่างเองเลยบอก โอ้
อ่าขับรถดีๆนะแม็ก
ขับดีๆนะ
A few moments later.
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านกาแฟนะครับ
มองทางตั้งระดับน่ะ
เอ้า
แหกไหมพี่
ไม่แหกเลยไม่โดนอะไรเลย
ป้าตรงทางตรงนั้นน่ะ แบบมองไม่เห็นเลยอ่ะ
อ๋อไอ้ที่มันนั้นน่ะนะ
เออที่มันคนละต่างระดับน่ะ
อ๋อ
เห็นแต่โอ้อันกลุ่มผ่านรถคนอื่นกับผ่านมา
โอ้ผ่านมาตอนนี้
ไอ้ตรง บี ที ห้าศูนย์มันแซงไปปะ
เออนั่นแหละ
บี ที อาร์ อีกแล้วว่า
เดี๋ยวไปจอดข้างในครับ ว่าจะถ่ายรูปตรงนี้เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนออกมาก็ได้
ได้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  และตอนนี้เราก็ได้มาถึงร้านกาแฟนะครับชื่อร้านว่า
ที่ร้านอะไรเบิร์ด
มาติด
มาติด นี่ เนี่ยร้านมาติดนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าบ่อนะครับ ใคร อยากแวะเวียนเข้ามาก็ <laughs> เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามาทางไหนเหมือนกัน
Black Coffee อเมริกาโน่
Black Coffee อเมริกาโน่
ครับ
หวานหวาน
ครับ ลงสั่งเป็นเอสตลอดเลย
อืม นี่ไงมาติส การ์เด้นแอปคาเฟ่เนี่ย
ฝากช่องหน่อยนะครับ ช่องอะไรนะพี่ ชื่อช่องอะไร ขอบคุณครับ
เนี่ยครับเขาก็ประดับไฟแบบโอ้โหคือตอนกลางคืนเนี่ยน่าจะ แบบบรรยากาศดีมากๆเลยครับดูถ้าเปิดไฟนะ ดู นี่แต่งร้านเขาแต่งร้านได้โอเคมากเลยนะครับ คือแบบจิบเบียร์บางๆรินเบาๆเหมือนเก่านะครับ ดู นี่คือข้างนอกนะครับเป็นไอเดียไปแต่งบ้านนะครับดูดู นี่ มีต้นไม้มีไฟนะครับ สวยงาม ไป สำหรับวันนี้ก็เดินทางมาทั้งวันนะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ผมกับครอบครัวขอลาไปก่อนนะครับปิดท้ายด้วยร้านกาแฟมาติดนะ ก็
มาตีฟหรือเปล่าอะไร
มาติดมาติด <laughs> ก็ฝากร้านกาแฟเขาด้วยครับอยู่ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะบรรยากาศดีมากเลยครับอยู่ข้างนอก ไปขอลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปไหน
บ๊ายบาย
ไปไหน
<laughs> ไปกินกาแฟแล้ว
อ่าน
ไหนเอาไปเอาน้ำน้อง